o Amerikalı değil. O Amerikalı değil. O kim? O kim? O Enes Kanter. O Enes Kanter. Enes Kanter Amerikalı mı? Enes Kanter Amerikalı mı? Ines Kanter Amerikalı mı? Ines Kanter mı? Hayır, o Amerikalı değil. Ay, oh Amerikalı di. Oh Türkiye'li. Oh Türkiye'li. Oh basketball, jumo. mu? Oh basketball. Oh basketball, jumo. mu? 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 Hmm? Evet, oh basketball, you? Yes. Evet, oh basketball, ju. Bas. Bas. Basket. Basket. บาสเกตบอลบาสเกตบอลจุ๊บ Basketball จุ๊บมาลองเล่นดูเนาะโอ้คิมนมี่เดไหมใครเออนั่นใครเหรอโอเอเนสคันเทอร์นั่นคือเอเนสคันเทอร์แล้วเขาก็ถามต่อว่าเอเนสคันเทอร์อเมริกาหรือมัอ้ยเขาถามว่าอะไรคะ If, uh อเนสคันเทอเป็นคนอเมริกาไหมอือหึเขาตอบว่าฮายเออร์โออเมริกาหรือดีนโอทูร์คเอลีเขาตอบว่าอะไรเอ่ยเขาไม่ใช่เขาไม่ใช่อเมริกาแต่เขาเป็นคนตุรกีโอ้บาสเกตบอลจูมโมเขา่บาสเกตบอลไหมเข,า,ขาใช่ขใชเขาใช่นักบาสเกตบอลไหมถูกต้องค่ะเขาใช่นักบาสเกตบอลไหมเขาเป็นนักเขาเป็นนักบสเขาเรียกเขาเป็นนักบาสเกตบอลใช่ไหม อ <c oughs> เอเวทโอ้บาสเกตบอลจูใช่เขาเป็นนักบาสเกตบอลถูกต้องค่ะ